สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเราจะมาแกะกล่องเขียงกันครับ เป็นเขียงไม้อะไรคะนานา
ไม้ตะพรุนหินค่ะ
เปิดกันดูนะคะ ไม้ตะพุนก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ มี ผิวละเอียดเป็นเนื้อละเอียดครับเหมือนหินชนวนเขาว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในไม้ที่ เราเอาฝังดินไว้แล้วเขากลายเป็นหินนะครับเหมือนต้นตะเคียนนะครับ เราเรียกว่าไม้ตะพุนหินนะครับมีคุณสมบัติแข็งแล้วก็ไม่เป็นเชื้อรานะครับเขาเป็นไม้ที่ชอบน้ำนะครับเราสามารถที่จะแช่น้ำไว้ได้นะครับ ก็จะป้องกัน การแตก ได้ระดับหนึ่งนะครับ เวลาเราเอาขึ้นจากน้ำเราก็เอาวางไว้สักพักหนึ่งเขาก็จะแห้งนะครับเขาไม่อมน้ำนะครับ
แม่จะทำอะไรอ่ะ
สำหรับเขียงใหม่นะครับก็จะเป็นสูตรของคุณย่านานานะครับพอได้มาแล้วเราจะแช่น้ำเกลือทิ้งไว้ก่อนสามคืนนะครับ เทหมดเลย นี่ อันนี้เทหมดเลย <laughs> โอเคคนเลยค่ะคนเลย การแช่น้ำเกลือก็จะเป็นการป้องกันเขียงเกิดเชื้อรานะครับ ให้น้ำเขาท่วมเขียงนะครับ ตอนแรกเขาก็จะลอยอย่างนี้นะครับแล้วก็กดเขาลงเขาลงไหมคะ ลงไหม อ้าวเขาลอยขึ้นอ่ะเดี๋ยวดีมีตัวช่วย ก็จะหาอะไรมาทับไว้ไม่ให้เขาโผล่พ้นน้ำนะครับ โอเค เราใช้ครกทับไว้อย่างนี้สามวันค่ะนานาโอเค บายบายเขียง
ไปเขียง
ครับหลังจากเราแช่เขียงไว้ในน้ำเกลือผ่านไปสามวันนะครับ พอครบสามวันเสร็จผมก็จะ นำเขาขึ้นมาผึ่งไว้ให้แห้งนะครับ นานาดู ใช่ไหม
สวยอ่ะ
แล้วก็นำมาล้างด้วยน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับพอล้างเสร็จเราก็จะวางผึ่งให้แห้งกันครับ เวลาวางเขียงเราก็จะวางไว้ลักษณะนี้ประมาณสองวันครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากเราผึ่งเขียงไว้จนแห้งนะครับประมาณสองวันนะครับแห้งเรียบร้อย จากนั้นผมจะนำมาทาด้วยน้ำมันนะครับนะครับผมใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะครับการทาน้ำมันก็เพื่อให้เขียงเขามีความยืดหยุ่นนะครับก็จะลดโอกาสที่เขาจะแตกหรือว่าจะหักครับผม
ว้าวสวย
สวยไหม เราก็ทาให้เต็มหน้าเขียงเลยนะครับ จากนั้นผมจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้น้ำมันเขาซึมลงไปในเขียงนะครับ แล้วค่อยพลิกกลับมาทาอีกด้านหนึ่งครับ จากนั้นก็ทิ้งไว้ให้เขาแห้งนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็นำไปล้างแล้วก็พร้อมใช้งานครับ ครับ หลังจากเราทาด้วยน้ำมันแล้วก็ผึ่งไว้ให้แห้ง เป็นเวลาประมาณหนึ่งวันนะครับ เขียงเราก็พร้อมใช้งานแล้วครับ ก็ดูเนื้อเนียนมากเลยนะครับ เวลาใช้งานเราก็จะใช้ไงคะนั่นนะ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม ลองเอาไปทำดูครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ